อยู่ในร้านขายแว่นน่ะ เอาตรงๆนี่แหละ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดอีก เดี๋ยวหลุดอีก เออ เดี๋ยวนางจะระมัดระวัง อยากเห็น ก็พี่หนูนาเนี่ย ลืมเอามาไว้ในเครื่องนี้นะ ไม่อย่างนั้นทุกคนจะได้อึ้ง อึ้งกับความงาม อึ้งกับความสวย ทำไมเราถึงบอกว่าอึ้ง เพราะว่า นางพูดวันนี้มีคนมาจีบเยอะ มีคนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไปถมถุยพี่สาว ไปถมถุยพี่สาวคนโตคือเจ๊หนึ่งน่ะ ไปถมถุยเจ๊หนึ่ง แต่พี่หนูนาก็ลืมว่าทำไมไม่โหลดมาไว้เครื่องนี้เพื่อใจทุกคนเห็น ว่ามันน่าโอ้โห <laughs> ว่ามันพี่น้องคะ ป๊าด อย่าว่าจังสั้นจังซี่ถอพี่หนูนาก็เป็นคนดำค่ะ ข่อยก็ว่าข่อยเป็นคนดำคักดำแน่ ขนาดมาอยู่เมียงนอกเป็นเมียฝรั่งขามน้ำขามทะเลขามทวีปมากก็ยังแหล่ซ้ำนี่ก็ยังผู้ให้ซ้ำนี่คอยนะคอยนะ แต่ว่า <laughs> คนที่บอกว่าเจ้าของมีคนมาจีบเยอะแยะมากมายมีคนมาแย่งซีนกันนี่แม่พี่น้อง เมื่อนี้เขาทายไม่ค่อยเบิ่งนั่นนะอยู่ในร้านขายแว่นตานั่นแม่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยข่อยห้องก้นถอ ให้ข่อยห้องให้มุดเจ้าฟังก่อน มันจังได จังกล้าว่า เอาจริงๆเก๊กเอาจริงๆนะเก๊เก๊เจ๊หนึ่งเนี่ยเขาเขาขาวนะ เขาขาวเขาหน้าตาดีนะ อิหลีเขายิ้มเขาก็ยิ้มสวยนะ แต่เจ้าของแม่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคอยคอยว่าคอยผู้ให้อยู่แต่ว่าคอยอยากให้มุเจ้าเห็นรูปขอยไม่ได้บูลลี่ว่าใครขี้เหร่นะแต่คอยอยากให้มุเจ้าเห็นภาพด้วยตัวเองนะจังไดไปกล้าไปกล้าบูลลี่พี่สาวเจ้าของ มันไม่ผิดนะอันนี้เว่าจักน้อยเว่าออกนอกประเด็นเรื่องอัน บูลลี่พี่สาวเจ้าของ ว่าหลงผัว ว่าพี่สาวเจ้าของนั่นหลงผัว อ่าไปใส่กะย่องว่าผัวรอ ไปใส่กะย่องว่าผัวเพิ่นนี่เลิศเลอเพอร์เฟกจะแม่นรอว่าสั่นว่าให้เจ๊ใหญ่นั่น คนอีหยังหลงผัวคนอีหยังย่องยกย่อปอปั้นว่าผัวคือดาราว่าสั่นว่านั่นน่ะ เอากับผัวเขาเนาะ เธอ นั่นมันผัวเขาเขาบ่ย่องผัวเขาเขาจะยอใครเขาจะยกย่อผัวปั้นผู้ใดล่ะจ๊ะ เขาก็ทำถูกแล้ว นั่นมันผัวเขาเขาก็ยกยอปัวปั้นแม่เออบ่แม่นเจ้าของเด้ บ่แม่นเธอเด้จ้าอันนี้พูดตามเนาะเขาเว้ามาเออแม่นบ่พี่น้องเจ้าของมันหยังละตายเอ้ย <laughs> ดูเขาสิพะนาเห็นเขาย่องผัวเขาว่าผัวเขาล้อถามว่าเอาจริงๆถ้าพูดแบบไม่มีอคติสักคนหนึ่งเนี่ยอันนี้เราพูดแบบเป็นกลางเราพูดแบบไม่มีอคติ ลูกเขยบ้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเจ๊สองเอาตรงๆนะพูดแบบไม่มีอคติเขาก็ดูดีกันทั้งบ้านเขาก็ดูดีกันทั้งคู่แมนบอถ้าแมนหัวใจมากค่ะ ของเจ๊ เจ๊หนึ่งเขาก็ดูดีอันนั้นนิ่งคมอันนั้นถือว่าบ้านเฮาเป็นผู้ชายที่หล่อเราต้องยอมรับเพราะเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีแล้วก็ ไอ้ของเจ๊สองก็ไม่ใช่ขี้เหร่แม่นบ่พี่น้อง มันแตกต่างกันอยู่นิดเดียว คือของเจ๊สองเนี่ยมันจะแหงนไปนิดนึงมันจะแหงนไปเพราะว่ากวาดลูกกวาดหลายนะกาทำความสะอาดหลายกับลูกกวาดกวาดไปกวาดมาแม่นว่าพี่น้อง แต่อันนั้นน่ะเขาเป็นบ่าวภูไทยสกลนครเราพูดแบบไม่มีอคติ เฮาเว้าแบบบ่มีอคติอืมเนี่ยใช่แม่น อีหลี อดีตสามีเขาก็เข้มคมเข้มเขาไม่ใช่คนขี้เหร่นะเราพูดแบบไม่อคติใครเลยเนี่ย สามีอดีตสามีเขาก็หล่อ แต่ หล่อแล้วหุ่น perfect อันนี้เราพูดแบบเอาตรงๆสำหรับผู้ชาย เมืองไทยเขาเขาหล่อ perfect คือสูงอะสูงหล่อ perfect แต่แต่ไม่ใช่สเปคพี่หนูนาเอาตรงๆทั้งคู่เนี่ยเอาตรงๆไม่ใช่สเปคพี่หนูนา ผู้ชายเนี่ยอดีตสามีเขาหล่อแล้วเขาหน้าตาดีเขาไม่ได้ขี้เหร่หุ่นเขาก็ได้ แล้วของเจ๊เจ๊หนึ่งก็เหมือนกันของเจ๊หนึ่งก็หล่อ ถ้าเป็นคนบ้านเรานี่ถือว่าหล่อมากถือว่าหล่อ ขั้นหนึ่งเลยแหละสองคนเนี่ยเราต้องพูดตามความจริงสวัสดีจ้าน้องโรสลงไลฟ์แล้วเหรอพี่หนูนาก็ฟังน้องเปิดนางบานเดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องนางบานด้วยนะคะอืม อันนี้มาพูดถึง แล้วความหล่อ มันก็ยังคงคงที่อยู่เพราะผู้ชายขนาดอายุสี่สิบกว่าแล้วสองคนนี้ยังดูดีถ้าพูดตามตรงๆนะสำหรับคนบ้านเรา อ๋อสำหรับคนบ้านเราเขายังดูดีทั้งคู่ แต่ ไอ้ที่มันดูแย่กว่ากันนี่คืออะไร เจ๊เจ๊หนึ่งวันนี้เจ๊สองพูดถึงเรื่องเจ๊หนึ่งว่าเจ๊หนึ่งหลงผัวเจ๊หนึ่งยกยอปอปั้นผัวเจ๊หนึ่งหลงว่าผัวตัวเองหล่ออย่างนั้นหล่ออย่างนี้พูดให้คนนั้นคนนี้ฟังว่าผัวหล่อเอามันก็เรื่องมันก็เป็นเรื่องจริงเรื่องของเขา นั่นแหละเขาทำถูกแล้ว เขาทำถูกตรงไหนเพราะนั่นคือคนที่ทำหาเลี้ยงเขาหาเลี้ยงครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันเขาทำถูกแล้วจ้าเจ๊สองจ๋าแล้วของตัวเองล่ะของตัวเองก็ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าเป็นผู้ชายที่เนี่ยทุกอย่าง perfect ไม่ว่ากล้ามอะไรนะเขาเรียก body body อะ แต่ที่มันแย่คืออะไร เพราะเธอ ดูถูกสามีตัวเอง ด้อยค่าเขา ทั้งทั้งที่เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเธอมา สิบเก้าปียี่สิบปี ทุกข์ก็ช่วยกันไม่ทุกข์ก็ช่วยกันอืมมันอิจฉาพี่สาวมันแมน ไม่อิจฉาได้ยังไง ไม่อิจฉาได้ยังไงเขาไม่ได้ทิ้งขว้างกัน แล้วพี่สาวคนโตฉลาดมากเป็นคนที่ฉลาดเราไม่ได้มาแกล้งหย่อเพราะทำไมรู้ไหม เพราะพี่สาวคนโตเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่น ทิ้งสามีแล้วนะรักพี่รักน้อง จริงไหมคะ แต่เขาคิดถูก ถ้าลองเลือกพี่น้องสิ อันนี้เราพูดแบบเป็นกลาง ถ้าลองเจ๊หนึ่งเลือกพี่น้องป่านนี้เจ๊หนึ่งจะอยู่ยังไง พอดูพี่น้องสิทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย อ่าขึ้นโล่งขึ้นศาลกันอยู่เนี่ยก็เพราะว่าอะไรเราไม่ได้เข้าข้าง พี่หนูนาพูดมาตลอดว่า ดีชั่วเขาก็ยังเลือกอยู่กับผัวเขาเขาทำถูกเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีที่จะไปอาศัยใครได้จริงไหมคะพี่ดวงใจ อันนี้เราพูดแบบเป็นกลาง หนึ่งดูญาติพี่น้องสิ ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะพี่น้อง ตัวใครตัวมัน แล้วเจ๊หนึ่งถ้าลองเลือกญาติ นางจะมีใครที่ปกป้องนางไหม แล้วนางเลือกผัวนางถูกแล้วอืม ใช่ใช่เขารู้ไงเขารู้ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าญาติพี่น้องเขาเป็นยังไงเขาถึงจับมือเดินไปข้างหน้ากับผัวเขา ถึงแม้ว่าถ้า ถ้าปกติเนี่ยอาจจะสลัด สามีออก ให้รับชะตากรรมคนเดียวแต่เนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน เราจะเดินไปด้วยกัน เราจะกอดคอกันไปด้วยกันเขาไม่ทิ้งกัน เขาถึงได้มีคนรัก มี เอฟ ซี ที่เห็นใจเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ตัวเองล่ะ อย่าลืมว่าพอพูดดูถูกสามีตัวเองปุ๊บ เป็นยังไงคะ ครึ่งหนึ่งที่ให้ใจสามี ให้ใจสามีเขาสงสารสามีเขา ก็เยอะก็ออกจากนางมา นางเจ๊สองเนี่ย ก็ออกจากนางเพราะอะไร เพราะเขาสงสารเขาเห็นอยู่อ่ะ เขาเห็นอยู่ว่าตอนที่ยังไม่คิดจะหย่ากันน่ะ ผัวขับรถต๊อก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  ผัวทำงานหนักทุกอย่าง ถึงแม้ว่าผัวจะไม่ได้ อ่าหนังสือ แต่ผัวก็ช่วยงานหนักๆ นางก็แค่รับออเดอร์ คนที่ห่อ คนที่แพ็คของแพ็คผ้าแพ็คทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่ทำทุกอย่าง คือผัว คืออดีตผัว แต่ตัวเองกลับไม่ยกยอปอปั้นตัวเองกลับไม่ เห็นหมกเห็นใจว่าโอ้โหเรากำลังมีอยู่มีกินเราสู้มาด้วยกัน ตอนที่เราไม่มีเราก็สู้มาด้วยกันแล้วพอเรามีอยู่มีกิน เราต้องรักกันเราต้องปองดองกัน อดอดด้วยกันกินก็กินด้วยกันอันไหนที่มันอร่อยเราจะซื้อมากินเพราะในวันที่เราไม่มี แต่นางทำไหมไม่ นางกลับระแวงระวังว่า อ่าผัวเนี่ยจะมามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะมาใช้เงิน คิดแต่ว่าตัวเองเป็นคนหาคิดแต่ว่าตัวเองหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงแกร่งเพราะว่าตลอดเวลาคือตัวเองรับโทรศัพท์รับออเดอร์รับโทรศัพท์ แต่งานหนักๆผัวรับทำทุกอย่าง ตัวเองรับออเดอร์รับโทรศัพท์เพราะว่าต้องคุยกับลูกค้าจะส่งที่ยงที่อยู่ก็เป็นตัวเองเนี่ยนางหลงตัวเองตรงนี้นางก็เลยพยายามบอกว่าตัวเองเก่งตัวเองทำได้ทุกอย่างมีแต่ตัวเองอ้างความลำบากลำบนว่าตัวเองทำ ไม่เหมือนของเจ๊ใหญ่นะ ไอ้ของของเจ๊หนึ่งก็แล้วกันของเจ๊หนึ่งเป็นยังไง หนักก็เอาเบาก็สู้ แล้วมองดูสิผัวเขาขยันแล้วเขาเป็นเมียที่ยกยอปอปั้นผัว ผัวทำอะไรก็คอยตาม ไม่ห้ามไม่ปาม อันไหนที่ว่าดีเอออห่อหมกไปด้วยกัน มันก็เลยเจริญหูเจริญตาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ไม่บ้านแตกสลายขาดแล้วไม่เคยยัดเยียดให้ลูกเกลียดพ่อ นั่นคือเจ๊เจ๊หนึ่ง พ่อได้คดี แต่แม่ไม่เคย ทั้งพ่อทั้งแม่ได้คดี แต่ทำไมลูกเขารักเขา ตัวเองหลุดพ้นจากคดี เหลือแต่สามี ทำไมไม่ทิ้ง ทำไมถึงให้บอกแต่ลูกรักพ่อ บอกแต่ลูกรักครอบครัว ใครที่เป็นครอบครัว ใครที่เป็นเครือญาติให้เดินเข้าไปหา แม้กระทั่งตากระทั่งยาย ก็ให้ลูกเดินเข้าไปหา หันมาดูเจ๊สองสิคะทีเนี้ย เจ๊สองอ่านหนังสือไม่ออกเอามาเป็นบรรทัดฐานว่า ผัวไม่มีอะไรคะ สามีไม่มีความรู้ สามีต่ำต้อย มันจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไง โกรธพ่อโกรธแม่ไม่เข้าข้างตัวเอง อาจจะเข้าข้าง แต่มันเกินเลยจนพูดไม่ได้ จนมันไม่ มัน มันบอกลูกคนไหนไม่ได้แล้ว เป็นยังไงคะ ก็ได้แต่เงียบ พอได้แต่เงียบ สอนให้ลูก ไม่เอาพ่อเอาแม่ ไม่เอาแม้กระทั่งพ่อบังเกิดเกล้า สอนให้ลูกเกลียดพ่อตัวเอง กีดกั้นไม่ให้ลูกกับพ่อไปหากัน ไปเจอกัน แต่พี่หนูนาเชื่อว่า อดีตสามีนางคงสบายใจแล้วตอนเนี้ย คงสบายใจ เพราะอะไร เพราะว่าได้หลุดออกมาจากตรงนั้น อย่าลืมนะคะทุกคน คนที่มันพูดอะไรไม่ได้อะ คนที่ เอางี้มันพูดอะไรไม่ได้ในพฤติกรรม ถ้าพูดก็ผิด ถ้ามาประจานเมียตัวเองก็ผิดจริงไหม แต่ฝ่ายหญิงล่ะเคยยก เคยบอก เคยคิดที่จะเลิกไอ้นี่เขาไหมไม่ ต่างกับพี่สาวคนโตกับเจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งทุกอย่าง บางทีผัวเขาลมร้อนเห็นไหมโวกว้าโวยวายเขาก็ให้เกียรติผัวเขา เพราะนั่นคือผัว แต่ตัวเองล่ะ โอ้ ฉันเก่ง ฉันทำงานคนเดียว ฉันรับออเดอร์ ฉันต้องไปสั่งผ้าสั่งของโน่นนี่นั่น ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อย ฉันไม่ต้องการให้คนที่มาเกาะแกะฉันเนี่ย มาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเกาะฉันกิน มันไม่ใช่